บ โอเค5 4 3 2พร้อม
ใช่
อ่า
เดี๋ยวจะแชร์
เดี๋ยวพี่ลองรูดใหม่นะ
แป๊บนึงนะฮะ
มีนะมีอันเดียว
อืม
มีอันเดียว
มันน่าจะขึ้น
มีอันเดียว
หรือยัง
ขึ้นครับ
อันนี้ปะ
ใช่
อ่ะโอเค
มายังได้แล้วนะคุณติ๊บ อ่ะโอเคพร้อม
อ่ะ
ยังไม่ได้พูด
ฮัลโหล
ฮัลโหล test test test
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ได้ยินไหมได้ยินไหม
ฮัลโหล
อ่ะโอเค
โอเคพร้อมจ้า5 4 3 2อ่า
อ่ะทักทายแฟนๆ True Insight กันสักนิดนึงค่ะเด็ก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเรา
BNK48 ค่ะ
BNK48 ค่ะตาหวานค่ะ
ออนค่ะ
ๆอ่ะเป็นไงเหนื่อยเลยนะดูจากสีหน้าแล้วต้องมีภารกิจอะไรสนุกสนุกแน่เลยเนาะ
ก่อนหนึ่งเลยต้องขออภัย late นิดนึง
ใช่ เพราะว่าเรายังทำภารกิจอยู่นะคะ
เรายังไม่ขึ้นฝั่งเมื่อกี้
<laughs>
เรา spoil ได้แค่นี้เท่านั้น แต่ดูจากสีหน้าแล้วก็คือ
ใช่ค่ะ
รอติดตาม
ต้องรอไปติดตามนะคะ รายการคู่มันฟันเดย์นะคะผมว่า
ครับผม
พวกเราทั้งสองคนทำอะไรกันนะคะ แล้วดูจากชุดแล้วก็โอ้เอาไว้ไปดูไม่อยาก spoil มากกว่านี้เลย
ดูจากสีหน้าได้เนาะ
ใช่ค่ะ
แน่นอนแฟนๆคิดถึงค่ะถามนิดนึงช่วงโควิดที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างคะแต่ละคนมีกิจกรรมหรือว่ามีอะไรแบบที่ทำเพิ่มในช่วงนั้นที่ผ่านมาบ้างเอ่ย
ค่ะ
อืม
อืม ใครก่อน
คุณก่อนอ่ะ
ผมหรือก็ ส่วนใหญ่โควิดนะคะ เรียนออนไลน์ทำงาน work from home ส่วนใหญ่ก็จะแบบ work from home มันอยู่ที่บ้านประชุมก็อยู่ที่บ้านซูมเอาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่มันก็จะมีบางช่วงเนาะที่เราสามารถแบบว่ากลับมาเจอกันได้บ้างอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
แต่ว่า
ช่วงปลายปีปลายปีเนี่ยนะ
ใช่ ปลายปี
ปลายปี
ก็จะมีแบบว่าได้เข้ามาซ้อมบ้างอะไรเงี้ยค่ะ ได้เข้ามาเจอกันบ้าง
ใช่ ตอนนั้นเราเตรียม fan meet ด้วยซ้ำใช่
ใช่เราเตรียมแฟนมีต
เตรียม fan meet ชลาลัย first fan meet ค่ะ
ใช่แล้วก็แจ็คพอตไปนะคะ
แจ็คพอตเลย
ก็เลยต้องกักตัวยาวๆจนมาถึงปีน่
ใช
ี้
ค่ะ
แต่จริงๆก่อนหน้านี้เราก็มีงานค่อนข้างเยอะเนาะช่วงโควิดมันเลยทำให้เราได้มีเวลาพักผ่อนไหมได้มีเวลาอยู่กับตัวเองหรือว่า
อืม
พักผ่อนสมองร้องเพลงหรือว่าทำกิจกรรมแบบทั่วไป
ใช่ค่ะ
จริงๆก็มีเวลาพักผ่อนมากขึ้นนะคะ ก็ได้หาแบบว่า หากิจกรรมอะไรได้ทำ เพราะบางทีตอนที่เราทำงานเรารู้สึกว่าเราอยากอ่านหนังสือ
อืม
อยากดูนู่นดูนี่แต่ว่ามันไม่มีเวลาจริงๆเลยค่ะแล้วพอหยุดโควิดแล้วก็มีเวลาอยู่กับตัวเองมากขึ้น แล้วก็ได้เล่นกับแมวมากขึ้น
อ่า
แมว แมวเบื่อแล้ว <laughs> แมวเบื่อหน้าแล้วแบบเมื่อไหรมนุษย์จะออกไปทำงานเราอยากอยู่คนเดียว
แมวเบื่อหน้าแล้วตอนนี้นะคะ ใช่ค่ะแล้วก็มีแบบว่าได้ดูซีรีส์ได้พักผ่อนมากขึ้นค่ะ
อืมอืม
ใช่ค่ะ
อ๋อแสดงเมื่อกี้พูดถึงแมวแสดงเราก็เป็นทาสแมวใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ทาสแมวทั้งสองคนเลยไหม
ใช่ค่ะ
เป็นไงความน่ารักของน้องแมวนิดนึงแต่ละคนมีน้องแมวเป็นของตัวเองเลยไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
มีอ่ะของออนก่อน
คอนเป็นเนโกะนะคะเนโกะตอนนี้เป็นแมวแก่แมวอ้วนตัวหนึ่งไม่แก่แต่ก็วัยกลางคนสมมติ
เอาไว้กลางคน
วัยกลางคนแบบที่ขี้งอแงนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เขาจะขี้อ้อนอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม อ่า
ใช่ส่วนใหญ่แมวเขารักสันโดษอย่างเงี้ยพอแบบเหมือนเขาอาจจะเห็นเราเป็นแมวเหมือนกันแล้วรู้สึกว่าทำไมเราไม่ยอมออกไปสักทีนี่มันถิ่นฉันอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ่า
เขาก็จะมีความแบบห่วง
อาห่วงที่
ห่วงที่เขาคิดว่าเขาเป็นเจ้าของห้อง
เออ
อืม
<chuckles> คือเขาจะไล่เราออกจากห้องแล้วนะ
อืม ใช่แล้วก็แบบ
เธอจะไม่มีที่อยู่แล้วนะ
ใช่ไล่ไม่พอคือต้องแบบเติมอาหารให้ด้วยเติมน้ำให้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยเออแมวเธอเป็นไหม
อ่า แมวฉันก็เป็นบ้างแต่ต้องบอกก่อนว่าเนี่ยเป็นแมวจรที่อยู่ดีก็มาที่บ้านอะไรเงี้ยค่ะก็เลยรับเลี้ยงมาสองตัวแต่มันจะไม่ค่อยอะไรกับเราแต่มันจะอะไรกันเอง
อืม
มันจะมีที่ประจำของแต่ละตัวใช่ไหมคะ
อืม
ถ้าสมมติว่าพี่ปิ๊กไปนอนที่พี่แป๊กไงพี่แป๊กก็จะกระโดดขึ้นมาเลยแล้วก็ฟัดพุง งับพุงเลยอะไรเงี้ยงับงับงับพุงพี่ปิ๊กแล้วให้พี่ปิ๊กอะต้องไปนอนที่อื่นอะไรเงี้ยเพราะนี่เป็นที่
อา
ห่วงที่เขาอืม
ประจำเขาใช่ ใช่ใช่ใช่
จริงๆเราอยู่กับแมวมากๆเรากลายเป็นแบบขี้อ้อนเหมือนแมวไหมคะเออมีไหมมีบ้างไหม
หนูรู้สึกว่าหนูเริ่มมีเสียงสองเสียงสาม มากขึ้นค่ะแล้วอยู่กันแบบว่า
ฉันว่าเธอไม่ใช่แค่สองกับสามเธอแบบ16
มันมาเองอะมันมาเอง ใช่ฉันว่าฉันอยู่ดีก็มีเพราะว่าเราเล่นกับแมวใช่อยู่ดีมันมาเองแบบ
อืมๆ
เฮ้ยเออใช่แต่หนูว่ามันมีนะมันจะมีความแบบ
อย่างเงี้ยทุกคน
ออดอ้อนออดซออะไรอย่างเงี้ยเบา
อาอืม
ภาษาแมวหนึ่ง
ๆใช่
นี่ขนาดเริ่มต้นก็คือมีแมวเหมือนกันแล้วจริงๆแล้วเรามีความสนิทสนมขนาดไหนเออให้คะแนนความสนิทสนมรู้ใจขนาดไหนเอ่ย
อ๋อจริงๆแล้วเราก็สนิทกันตามมารยาทอะค่ะเหมือนแบบ
<laughs>
เออเขาเรียกว่าไงอยู่
เออเนาะ
กันมา6 ปีก็แบบ
เกินจะ6 ปีใช่ใช่
อืม เบาๆเบา
เบาๆไอ้เอาจริงๆเธอว่าเราสนิทกันกี่เปอร์เซ็นต์
ๆจริงเหรอฉันว่าเราสนิทกันให้101อะ
อา
โฮ้ย
โอ้
ให้ 101 อีกหนึ่งอีกหนึ่งเพื่อความเวอร์
101 เลยเหรอ เพื่อคอมเวอร์แต่จริงก็รู้สึกว่าเราก็สนิทกันนะคะ
ใช
เราก็มีเรื่อ่งอะไรเราก็คุยกันอะไรเงี้ยเรื่องอะไรที่แบบว่าลง detail ลึกๆเราก็คุยกัน
ใช่แล้วเรา อืม deep conversation อะไรอย่างเงี้ยคุยกันแบ่บ
ใช
deep conversation จริงๆนะคะเหมือนแบบก็ไม่คิดเหมือนกันว่าแบบจะเปิดใจให้กับตาหวานขนาดนี้
โอ
โอ้
ขอบ้คุณแล้วก็เราห้ามเลิกคบกันนะ
พอเราไม่มีคนคบแล้วค่ะ
ไม่ความลับเราอยู่ดิ
<laughs> พอเรารอรู้
<laughs> ความลับเราทั้งคู่
อ๋อของเราอยู่ด้วยกัน
<laughs> ความลับเราอยู่ด้วยกันนะถ้าใครเลิกคบไปคือรู้เรื่องนะเออ
ไม่ได้
แน่นอนกับความเหมือนดีกว่ามีอะไรที่เราแบบเหมือนกันแล้วก็มีอะไรที่แบบแตกต่างกันคนละโยชน์เลยมีไหม
จริงๆเราแตกต่างจะรู้สึก
อืม ก็มีความต่าง
มีความต่างแต่ไม่ได้ต่างมาก
หมายถึงว่าอาจจะสมมติว่าไปเที่ยวไปเที่ยวอย่างเงี้ยก็คือจะชอบไปเที่ยวเหมือนกันแต่ว่าเที่ยว
ค่ะ
อืม
คนละแบบว่าอาจจะคนละเวหรือเปล่าหรือว่าไม่เชิงนั้นนะ
อืม ฉันไม่เคยเห็นเธอเที่ยว
อืม
จริงเหรอ
จริง ฉันไม่เคยเห็นเธอไปนอนค้างนอกบ้านเลยนอกสถานที่ยกเว้นหอกลับบ้าน
เฮ้ย
เออ
เราก็ไปต่างประเทศกันมาเราก็ไปต่างจังหวัดกันมาน่ะ
ใช่หนูรู้สึกว่าเหมือนเราสองคนเหมือนจะแบบ คนละเวแต่อยู่ด้วยกันได้อย่างเงี้ยค่ะมันเหมือนแบบ
อืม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 
เหมือนเหมือนตาหวานร้อนออนเย็นออนร้อนตาหวานเย็นอะไรอย่างเงี้ย
อย่างเวลาไปอย่างสมมติไปเที่ยวตอนนั้นไปเที่ยวต่างประเทศไปช้อปปิ้งอะไรเงี้ยเราก็รู้ว่าเนี่ยจะเป็นสายช้อปปิ้งใช่ไหมเราก็อยากเราก็ช็อปเหมือนกันแต่เราช็อปในระดับหนึ่งรู้สึกว่าเราพอแล้วแต่เขาอยากไปอีกเราก็ให้เขาไปต่อได้หมายถึงว่าแต่เราก็คือไปกับเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม อืม ใช่แต่ตาหวานจะไปหมดเหมือนอย่างตอน อ่ะล่าสุดเลยเหมือนเรามาทำงานใช่ปะแล้วนี่ก็อยากจะไปเดินดองกี้
อา
แต่เนี่ยเดินเดินมาแล้ว
เนี่ยเดินมาแล้ว
ใช่แบบซื้อของมาเรียบร้อยแต่เนี่ยอยากเดินตอนโอเคไปด้วยไปด้วยอะไรเงี้ย
ก็เลยเออไปไปไปด้วยไปด้วยได้อะไรเงี้ยก็ไปเดินด้วยได้
ใช่แบบ เป็นคนไปไหนไปกันเลยก็เลยแบบเออดีดีดี
อา จริงๆก็เหมือนการ support กันในทุกๆเรื่องเหมือนกันใช่ไหมอืม
อื มใช่ค่ะ
ใช่ค่ะก็มีอะไรปรึกษาอย่างแบบว่า จะทำอันนี้ดีไหมแล้วก็
อืม
ฉันก็ถามเธอบางทีเธอก็ถามฉันอะไรอย่างเงี้ยใส่ชุดวันนี้ใส่ชุดอะไรอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คุยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ช่วยกันปรึกษากันในทุกๆเรื่องค่ะ
อืม เอาจริงคุยเรื่อยเปื่อยค่ะไม่ค่อยแบบต้องตั้ง topic ในการคุยเลยแบบเรื่อยเปื่อยนู่นนี่นั่นส่งนู่นส่งนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนเห็นอะไรแบบเสื้อผ้าอะไรก็ส่งไป
อ๋อใช่ใช่ แต่เห็นสภาพก็ส่งมาอะไรเงี้ย
แมวก็ส่งมาอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือทุกเรื่องเลยไม่ว่าจะเรื่องเพลงเรื่องกินเรื่องเที่ยวเรื่องแฟชั่นต่างๆก็คือเมาท์มอยกันตลอด
ใช่
ก็ใช่มากันตลอดเลยค่ะ
อืมอืม
เรื่องวงก็เมามอยค่ะ
อ่า <laughs> อันนี้เป็นความลับใช่ไหมเออ
<laughs> ความลับเป็นเคค่ะคุณพี่อ่า
Deep conversation
ลึกลงมาอีก <laughs> อ่ะแน่นอนกับความประทับใจของกันและกันค่ะมีเรื่องราวประทับใจอะไรกันบ้างเอ่ยที่แบบโอเคคุณคอย support ฉันหรือว่าให้กำลังใจในวันที่เราเหนื่อยอะไรเงี้ย
อื ม
อืม
อืม
จริงก็อยู่ด้วยกันมานานเนาะจริงเราก็ไม่รู้เลย
อืม
พูดเดี๋ยวก็หาว่าเป็น spoil อ่ะฉันก็พูดได้แค่ว่า
ยังไง spoil อะไร
ไม่เพราะ ไม่เพราะว่าแบบว่ามันจะมีแบบว่าเขาให้เขียนถึงกันใน fan meet ไง
อ่า
อ๋อ
เอ
ฉันก็เขียนถึงเธอ
อใช่ใช่อะไรอย่างเงี้ยแต่ฉันพูดไปแล้วมันจะไปเอ๊ะมันไปเหมือนอะไรหรือเปล่า
เนี่ย spoil เขารู้แล้วเนี่ยเราไม่เกี่ยวแล้วอะ
เนี่ย spoil แล้วเนี่ยขอโทษนะคะแต่ประมาณว่าเอออย่างที่บอกว่าเออเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันสนิทกันมากขนาดนี้ได้ตอนไหนอะไรเงี้ยแต่ว่าก็รู้สึกที่ดีใจที่มีกันและกันในชีวิตอะไรเงี้ยก็ดีใจที่แบบว่าเราก็มีเขาเป็นที่ปรึกษาเป็นแบบว่าเป็นคนคอย
อืม
support เขา support เราว่าเราก็ support เขาอะไรเงี้ย
ยินดีมาก
ไปด้วยกันอะไรเงี้ยก็รู้สึกดีใจมากขอบคุณที่แบบว่าเป็นเพื่อนกันนะคะ ขอบคุณที่เป็นเพื่อนกันนะ
ขอบคุณที่เป็นเพื่อนเราเหมือนกัน <laughs> ยินดี
เออเออ
เออ
ยินดีที่มีแบบมีเธอในชีวิตจริงๆแบบไม่รู้เหมือนกันว่าแบบถ้าไม่มีจะเป็นยังไงจะเป็นออนในเวอร์ชันนี้ไหมหรือว่าจะเป็นออนแบบไหนอะไรเงี้ยเพราะจริงๆในชีวิตส่วนตัวก็ไม่ได้มีเพื่อนเยอะแยะมากมายอะไรเงี้ยค่ะก็ถ้าเพื่อนก็จะมีแค่มีไม่กี่คนแบบในวง
มีความประทับใจไหมคะออนกับตาหวานที่แบบเคยแบบทำให้เราอะไรเงี้ยหรือว่าคอย
จริงตาหวานเป็นห่วงเป็นใยตลอด คือเหมือนเขาจะเห็นว่าเราแบบอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยแต่ตาหวานก็จะเหมือนแบบคอยมาเติมเต็มในส่วนที่แบบหนูขาดไปเงี้ยเขาก็จะชอบเป็นห่วงเป็นใย มันเป็นความอบอุ่นที่แบบ นี่ก็ไม่ค่อยได้รับจากใครอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ลิงโตเซมะ
เน่
เออมาสวยก็
เด
จริงๆเคยมีการพูดคุยกันเหมือนแบบความรู้สึกที่แบบเออเธอขอบคุณนะบ่อยไหม
เน่
ไม่ค่อยว่ามันเขินปะ
มันก็แค่แบบว่ามันแค่แบบเออขอบคุณนะ thank you นะอะไรเงี้ย
เออ thank you I love แล้วก็มาอังง
ใช่พูดบ่อยแต่ว่า แต่ไม่ใช่เวอร์ชันที่แบบมานั่งแบบคุยกันว่าเออขอบคุณอย่างนั้นนะคนนี้มันเออใช่
จริงจัง จับเข่าคุยสมมติถ้าอย่างเงี้ยเราต้องเอาพวงมาลัยมาแหละ
ว่าแล้วว่า
ว้ายตาหวา
คือถ้าเกิดเราจับคอคุยกันคือจะปรึกษาปัญหากันมากกว่าอะไรเงี้ยอ่า
น ส่วนใหญ่ก็ชอบแบบให้กำลังใจนะหมายถึงแบบเฮ้ยอยู่ดีตรงนี้อยู่แล้วแบบ
ใช่ ถ้าจะขอบคุณกันก็ คงจะเป็นแบบการเขียนให้เวลาเขาต้องมีอะไรให้เขียนกันอ่ะโอเคนะจะเขียนให้เพราะว่าถ้าพูดต่อหน้ากันเราก็จะเขินเลย
go go เออนั่นแบบทางการหน่อย
อ๋อ
ไม่
เขินนะ
ว่าจะเป็นใครกับเพื่อนแก๊งละลายก็จะเขินนะแต่ว่า
ใช่ เขินสมมติอ่ะมีชลาลัยคนอื่นอยู่ตรงนี้หรือแบบมีน้องในวงอะไรเราก็จะเขินเขิน
เราก็ เราก็จะเขินๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ยแสดงว่า ข้อความหรือใครที่อยากจะรู้ข้อความอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถเดี๋ยวรอไปในแฟนมีตใช่ไหม
ใช่เฮ้ย
มันจะยาวถึงแบบเกินหน้ากระดาษไหมคะ
เฮ้ย
คือเอาจริงไหมคะคือพี่เขาบอกว่าบีบว่าขอยาวๆ
เออ
แต่หนูก็ไม่รู้ว่ายาวของหนูกับยาวของเพื่อนมันยาวเท่ากันไหมต้องไปรอดู
อืม ของฉันเป็นวิทยานิพนธ์
เฮ้ยวิทยานิพนธ์แล้วบับแล้วหนึ่ง
บัฟแล้วหนึ่ง เออ อ่ะเดี๋ยวได้ติดตามกันแน่อ่ะอันนี้อยากรู้ว่าถ้าให้เราอ่ะขอบคุณตัวเองกับเส้นทางกับการเป็นไอดอลนะตอนนี้ที่ผ่านมา
อือหือ
เรามีอะไรที่แบบอยากจะขอบคุณตัวเองไหมคะเมื่อกี้อ่ะเพื่อนบอกถึงความรู้สึกแล้วอันนี้เป็นตัวเราเองขอบคุณตัวเราเองบ้าง
อืม จ้า ขอบคุณตัวเราเอง
ก็สำหรับตัวตาหวานก็อยากจะขอบคุณตัวเองที่แบบว่าอดทนแล้วก็
ยืมคำ
ตั้งใจทำตามความฝันจริงๆเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเรามีความฝันอยากเป็นนักร้องก็จริงแต่ว่าก่อนที่จะเข้า
อืม
BNK เราก็คิดกันหนักเราคิดหนักมากว่า
โอ้ยหนักนะ
จะสมัครดีไหมจะแบบว่าทำตามความฝันครั้งนี้อีกทีดีไหมอย่างเงี้ยแต่ก็ขอบคุณตัวเองที่เลือกเส้นทางนี้แล้วก็ขอบคุณที่อดทนมาโดยตลอดอะไรเงี้ยแล้วก็ตั้งใจทำงานอะไรเงี้ยก็อยากจะบอกว่าสู้ๆนะครับสู้ต่อไป
อืม อืม
เรายังมีฝันอีกข้างหน้าอีกก็ต้องไปให้ไกลแล้วก็ไปให้ถึงด้วยนะจ๊ะ ไฟติ้งจัดตะหวานป้ายคุณออน
จริง เอาจริงเนี่ยแอบคิดว่าตอนที่เซ็นอะ
เออ
คือตอนสมัครอะว่าคิดหนักแล้ว
เออ
แต่คืออาจจะไม่ได้หนักมากแต่ตอนที่เซ็นอะหนัก
อืม
เพราะว่าพอเราเห็น condition อะไรบางอย่างใช่ไหมแต่สุดท้ายก็คือเราเลือกที่จะข้าม condition นั้นไปแล้วก็รู้สึกว่าการที่เราทำตามที่ใจเรียกร้อง
อืม
มันเป็นแบบ สิ่งที่วิเศษอะไรเงี้ยหนูแอบรู้สึกว่าการที่เราแบบ respect ตัวเองด้วยเห็นคุณค่าของตัวเองด้วยแล้วก็เคารพในการตัดสินใจของตัวเองด้วยไม่ว่าจะเกิดขึ้นใดๆก็ตามอะไรเงี้ยรู้สึกว่าขอบคุณที่เราเติบโตมากขึ้นจากตอนนั้นอะไรเงี้ยค่ะรู้สึก รักตัวเองมากขึ้นจริงๆหนูรู้สึกว่าช่วงนี้รักตัวเองมากขึ้น
อืม
ใช่รู้สึก respect ตัวเองแล้วก็เคารพตัวเองมากขึ้นแล้วก็ไม่ค่อยใส่ใจกับสิ่งที่ไม่สามารถ control ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเหมือนกล่องหนึ่งที่เราเลือกที่จะเอาเข้าแล้วเรา
อืม
เลือกที่จะเอาออกอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่งั้น
อืม
เอาเข้ามาทุกอย่างสุดท้ายเราอะพังเองสุดท้ายเราก็ต้องเลือก ใช่
คมมากเฉียบ
คม
เฉียบ
เอาไป เดี๋ยวเอาไปปอก
เอาไปบอกเอา
เดี๋ยวเอาไปปอกปอกอะไรไม่รู้งงงงเดี๋ยวไปปอกก่อนนะคะ
อ่า อ่าคราวนี้ บอกถึงตัวเองบอกถึงตัวเพื่อนละคราวนี้แฟนๆบ้างเลยค่ะช่วงนี้เราไม่ได้เจอเลยมีอะไรอยากฝากบอกถึงแฟนๆไหมคะ เอาคิดถึงกันมากเลย
อืม
เราเกือบละเราเกือบจะได้เจอกัน
เดี๋ยวเราก็จะได้เจอกันแน่นอนเนี่ยกุมภานี้เราก็จะได้เจอกันแล้ว
เราก็ได้เจอกัน อืม
ช่วงนี้มันก็ยังพอที่จะกลับมามีกิจกรรมแล้วก็ได้เจอหน้ากันบ้างนะคะจริงๆก็รู้สึกคิดถึงทุกๆคนเพราะว่าจำได้เลยว่าเปิด
อืม
theater มาครั้งแรกคือทุกคนแบบ ตื่นเต้นนะ
จริงเหมือน
มันแบบว่าได้ยินเสียงคนกรี๊ดใกล้ๆแบบใกล้ๆจริงๆเลยอย่างเงี้ย
ใช่ เหมือนแบบเราไม่ได้ยินเสียงนี้นานมากอะแล้วคือ
มานานมากเกือบ 2 ปีนะคะ
เสียงของแฟนแบบเสียงของแฟนๆอย่างเงี้ยมันทำให้เรามีกำลังใจบนเวทีมันเหมือนแบบ
จริงค่ะ
แรงส่งแรงมาแรงรับแรงกลับ
ใช่
ใช้คำนี้แรงส่งแรงมาแรงรับแรงกลับ
คือดีใจที่กลับมาได้ยินเสียงนี้ครั้งเพราะว่าอย่างที่บอกว่า theater ที่ขึ้นมา4 รอบมันเหนื่อยนะ
อืมเหนื่อยก็จริง
แต่ว่าพอมันได้ยินเสียงกรี๊ดทุกคนก่อนที่มันจะเปิดมันจะแบบมา
อืม มาเอาอีก
มาเอาเอาอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือลืมหายในลืมปวดหลัง ลืมเจ็บทุกอ่ย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช
เพราะว่าแบบเราก็ไม่ได้ขึ้น theater มานานเนาะแล้วพอกลับมาขึ้นมันก็แบบ ร่างกายไม่เหมือนเดิม
เราก็แก่ขึ้นไปตามวัย
<laughs> ไม่ก็พยายามบำรุงแล้วอะไรอย่างเงี้ยแบบถึงอดโอยก็จริงแบบหลังเวทีแบบ
อืม
กำเนื้อไปแล้วอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายพอได้ยินเสียงแฟนๆมันก็เหมือนเป็นแรงฮึบ งั้นก็ฝาก theater วันเสาร์อาทิตย์นี้ไว้ด้วยเลยแล้วกันนะของทีม N5
ใช่แล้วค่ะ
ใช่ก็จะเป็นอีก 4 รอบจุก
สี่รอบจุกๆเรามาเจอกันนะคะ
ๆให้หายคิดถึงไปสำหรับคนที่ส่งไม่ได้ไม่เป็นไรนะคะ เราก็ยังมี เดี๋ยวมีอีเวนต์
มีอีเวนต์มี
ใกล้ๆนี้
theater อีกแน่นอนค่ะ
เซ็นทรัลอยุธยา ใช่ แล้วก็พรุ่งนี้อีกก็มี ประกาศ
อ่าใช่ ต้องมารอลุ้นกันนะคะ
ใครจะติดเซม
มันจะเป็นเพลงอะไร
มันจะเพลงอะไรลุ้นเพลงมากกว่าจริงเอาจริงพวกเราก็ยังไม่รู้เลยนะเนี่ย
เลิกลักแล้วหนึ่ง
<laughs> ปลอมมากอะเป็นการไม่รู้
เออไม่รู้ไม่รู้เออใช่ต้องไปรอดูค่ะ
ใช่แต่เป็นการแบบ ก็มาร่วมกิจกรรมกันได้นะคะ ติดตามได้ใน BNK48 Official นะคะอย่าลืม เขาเรียกว่าเซลฟี่ใช่ไหมติดแฮชแท็กด้วยนะคะ เพราะว่าจะได้บัตรจับมือฟรีใบหนึ่งเลยเต็มๆ ก็คือเป็นแบบเป็นสิทธิ์ที่แบบ
อืมอืมอืม
นานๆที Official จะมีของแจกฟรี อะไรเงี้ยมันเป็นสิ่งที่มันแบบ
ว่าไปนั่น
จริงยิ่งใหญ่มากนะคะ มีแฟนคลับบอกว่าอะไรที่ได้ฟรีจาก Official อีกอันนึงก็คือเสื้อกันฝน
อ่า
ใช่ตอนที่กำลังรอพวกเราแล้วฝนตกอะไรเงี้ยค่ะ
ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีแสดง
โถ
ใช
ว่าจับบัตร่จับมือคือมีจำนวนน้อยใช่ไหมคะกับการที่บอกว่ามีการเซลฟี่ทำกิจกรรมอย่างเงี้ย
อันนี้เหมือนเป็นกิจกรรมที่เหมือนถ่ายกับหน้าจอค่ะ ตรงเซ็นทรัลเวิลด์อะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะค่ะ
แล้วก็เหมือนของเราจะแบบประกาศยิ่งใหญ่มาก ไม่ให้น้อยหน้าใครทั้งนั้น
อ่า
เราประกาศยิ่งใหญ่ปุ๊บ 5 นาทีเท่านั้นเองนะคะทุกคนก็คือแบบร่วมกิจกรรมกันได้ถ่ายรูปเซลฟี่ติดแฮชแท็กนะคะ ก็ไปดูได้ใน BNK48 Official แล้วก็จะมีประมาณ 2 รางวัล รางวัลแรกคือได้บัตรจับมือคนที่เซลฟี่
ค่ะ
กับอีกอันนึงก็คือลุ้น A3 พร้อมลายเซ็น member เลือกได้ด้วย
เอาสิ
อืม
ไฮโซนะ
เออ
เลือกได้เลยว่าอยากได้ลายเซ็น
เอาสิพิเศษ
เฮ้ย
ใคร
นะ
ไม่ที่ตื่นเต้นคือหน้าจอหน้าเซ็นทรัลเวิลด์แบบเฮ้ยใหญ่ ตอนที่เรารู้ก็แบบเฮ้ย
ยิ่งใหญ่มากค่ะ
ยิ่งใหญ่เหมือนกันก็ไปลุ้นกันนะคะว่า ใครจะติดเซมเบอร์ใครเป็น center ใดๆเพลงด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
จริงๆเราสองคนลุ้นไหมคะ กับการเป็น center เออ
ลุ้นมากค่ะ
คือลุ้นอยู่ทุกซิงเกิลว่าเราจะติดไหมก่อน center ไม่ center ไม่รู้แต่ว่าลุ้นทุกซิงเกิลว่าจะติดไหมมีชื่อเราไหมอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ อ่าอ่า
แบบลุ้นค่ะ
ลุ้นค่ะ ลุ้นตาตั้งมาตลอดค่ะ
แฟนๆก็บอกว่าลุ้นค่ะลุ้นเหมือนกันรู้เหมือน
จริงเหรออุ้ยอยากอ่านแฟน
<laughs> ลุ้นค่ะเรามารอดูพรุ่งนี้ไปด้วยกันนะคะ
อยากอ่าน
อยากอ่านเป็นแฟนคลับบ้างเลยอ่ะมีอะไรบ้าง
เอา ให้น้องอ่านก็ได้ค่ะ
มีอะไรบ้างนะคะ
อ่าอ่า
เฮ้ย
คือแฟนคลับกรี๊ดเลยนะถ้าอ่านอ่ะ
น้ำตาจะไหลได้ตั้งหนึ่งใบ
คุณพีหนึ่งใบ
ของ
บัตรจับมือมันตั้งเท่าไหร่นะ
ฟรีนะกว่าจะได้ของฟรี
โอ้ ใช่
เข้าใจปะ
อืม <laughs> เฮ้ยทำไมต้องกระซิบกระซาบขนาดนั้นนะ
แต่ว่าก็แบบดูแลตัวเองเว้นระยะห่างใส่แมสกันด้วยนะคะ
อืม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 ใช่ใช่ค่ะ
นี่ดี บอกรักก่อนเลิกลากนะแม่มีอตว ก็มาลุ้นเชียร์
มารุ่นมารุ่นทำไมเนอ
ลุ้นมาลุ้นเออทำไมมาลุ้นเชียร์ว่าเราจะติดเซมบัสไหมนะ
อืม
อืม
ว้า
เซมสึจะมีกี่คนนะ จะมีเพลงอะไรนะเฮ้ยว่าไป
ใช่ เฮ้ย ว่าไปเข้าใจเข้าใจเขาบอกนานๆจะได้ของ
เฮ้ยพูดไปพูดมามันเริ่มแบบเฮ้ย
จะเลิกลักกันเอง
เลิกเลิกแล้วกันนะเออ
มีไหม
นี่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 
มีข้อความไหนที่แบบ
เลิกลักไม่รู้ ส่วนใหญ่เขาจะแบบก่อนเข็มสามโลกแล้วโลกแล้ว
ลกแล้วเออลกแล้ว
รีแจกเงินรอ
อ่ามีคนแจกเงินรอแล้ว
มีคนแบบ เขาเรียกว่า มีคนลุ้นมีคนลุ้นสมมติแบบ
อ่า
ตาหวานเซ็นเตอร์แจก
อ่า
10,000
โอ้
เออ
ย
ขอเลยขอเลยแจก 10,000
ออนเซ็นเตอร์แจก100,000 เลย
ใช่ใช่ จังหงาน
แจกคุกกี้นะคะแต่คุกกี้ในแอป IM48
ใส่คุกกี้ใส่คุกกี้
องจังหงานเดี๋ยวนี้เป็น
นะคะ
AKA ใหม่เหรอองจังหงาน
AKA ใหม่นะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนครับผม
รอลุ้น เขาบอกอยู่ต่างจังหวัดต้องทำใจ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ก็ดูได้ไหมมีแบบรูปแบบเราในอนาคตเราจะมีรูปแบบออนไลน์หรือว่าณตอนนี้เองก็มีรูปแบบออนไลน์ด้วยนะ
มีค่ะเดี๋ยว ก็เดี๋ยวเขาบอกว่าเดี๋ยวตอนประกาศเนี่ยก็จะมีลงใน YouTube น่าจะไลฟ์
หลังจากนั้นประมาณ 15 นาที
หลังจากนั้น ก็จะลงใน YouTube ค่ะก็รอลุ้นได้ครับผม
ใช่
แสดงว่าแฟนๆก็ไม่ต้องน้อยใจต่างจังหวัดก็ได้ดูแน่นอน
ใช่ได้ดู
ใช
ได้ดู
แน่นอนครับผม
่ใช่ อะไรนะคะ
ต้องได้แล้วแหละ
เขาบอกตาหวานเป็นนี่หลายคนรวย
เขาบอกว่าไปกรีดยางกันเหรอคุณพี่รู้ได้ยังไงคะเนี่ยว่าเรากรีดยางอยู่ใต้ไม่ปลอดภัยมา
เราอยู่ใต้นะเนี่ยเออเราอยู่ใต้นะ
จริง
ขับวินมอเตอร์ไซค์อยู่ที่กทมเฮ้ยไม่ใช่
ไม่เราแบบเรานั่งเครื่องบินมาเลยเว้ย
ใช่เราลงทุนมาก
ที่ใต้เราลงใต้จริงๆเพื่อรายการเราตื่นตั้งแต่แบบตี
เราลงใต้
3ตี 4
อ่าบินเช้ากว่าตัวเอง
เพื่อสนามบิน
ลงใต้ไหนใต้กทม
ใช่ใต้ก็ได้ <laughs> เอาจริงอย่าเชื่ออะไรมากคือนี่ก็พูดไปเรื่อยเหมือนกันเนี่ยก็มาลุ้นกันว่า
ใช่ เราจะไปกรีดยางกันจริงไหม
ลุ้นกันที่30ดีกว่าเราบอกเลยเราฉายวันไหน่
เอ อใช วันที่30นี้
30นี้ค่ะอตว
วันอาทิตย์รอเลยเอ้ย30คือวันเออใช่วันอาทิตย์
ใช่ไหม
ใช่เพราะวันจันทร์คือวันที่31ใช่ครับผม
เฮ้ยเราก็สวยอยู่นะแสงเลิศขอบคุณค่ะ
เออเออใส่
นี่
คุณพี่คะใครเขามาชมตัวเองกันเขาต้องให้คนอื่นชมไม่ใช่เหรอคะ
ไม่เนี่ยเขาเป็นกำลังใจให้เสมอ
ได้เนาะ
อ่า
เขาบอกคลองข้างหลังหรือจริงๆแล้วพวกเธอพายเรือมาเอารู้อีก
เออ เอ้า
เฮ้ย
พายเรือมากรีดยางอะรู้อีก
รู้อีก ไม่เนี่ย ขึ้นจากคลองแสนแสบผ่านแม่น้ำเจ้าพระยาเกาะแล้วก็มาท่าน้ำนนท์
อ่า
<laughs> ขอเป็นคนละยอดกันเลยนะ
ออกจากบ้านตี 3ค่ะเพิ่งถึงมาเมื่อกี้ที่แบบสภาพหน้าซกๆเงี้ยค่ะก่อนที่มา
อ่า
เออ
ไลฟ์ก็ที่ late ไป15นาทีเพราะว่าแบบติดเรือใหญ่เรือใหญ่
เรือใหญ่แล่น
พอเรือใหญ่แล่นใช่ป่ะเราก็ต้องพักก่อนเพราะเราเรือเล็ก
เออเรือเล็ก
อะไรครับเนี่ย
อะไรครับเนี่ย
อะไร
อ่ะคราวนี้แน่นอนพูดถึงแฟนมีตนิดนึง
ค่ะ
มีอะไรยังไงบ้างคะ
ตอนนี้นะคะก็ยังเป็นวันที่ 12-13 กุมภาพันธ์นี้อยู่นะคะ
ใช่ค่ะอัปเดตเมื่อม่วนซืน
ก็คิดว่าไม่เลื่อนแล้วแหละก็คิดว่าน่าจะได้เจอกันแน่ๆแล้วนะคะ
อืม ไอเราไม่อยากเลื่อนอยู่แล้ว
ใช่เราก็ไม่อยากเลื่อนไม่อยากให้มันเลื่อนอยู่แล้วนะคะก็เตรียมนะคะเตรียมรับความสนุกเตรียมเลยเตรียมตัวรอเลย
เกียมเกียมตอนนี้ก็ต้องไปทวนท่าใหม่แล้วเนี่ย
เฮ้ยอย่าบอกเขาดิว่าเราลืมกันไปหมดแล้วอะ
เราไม่ลืมแต่เราอะเกียมตั้งแต่ตอนนี้แล้ว
อ่า
ใช่
จริงๆ
ค่ะก็ไป
ใช่ค่ะ
รอรับความสนุกได้กันที่แฟนเมนต์นะคะคิดถึงก็บัตรจริงๆมันก็ยังเหลืออยู่
ได้ ก็
นิดๆหน่อยๆเนาะใช่
นิดหน่อยจริงๆ
ถ้าใครที่ยังแบบว่าเอ้ยเพิ่งมารู้ว่าว่างก็มาได้นะคะก็มาเจอกันได้
ใช่ค่ะแล้วก็เราเปลี่ยนจากคริสต์มาสมาเป็นของขวัญวาเลนไทน์
แล้วฉันซื้อแล้วว่าเธอ
จริงเหรอ
ใช่ฉันซื้อแล้วต้องทำยังไงเอาไปรี
แต่ก็ซื้อ
ซื้อใหม่
ก็เอาใบเสร็จอะไป refund คืนแล้วบอก <laughs> ยังไม่ได้ใช้เลยค่ะขอเปลี่ยนสินค้าค่ะ
คุณพี่คะยังไม่ได้ใช้ค่ะ
อืม
ได้ไหมเนี่ยไม่ได้
ได
ฉันน่ะรี้บซื้อคนแรกเลยอะแล้วยังไงล่ะ
นั่นแหละก็รับวันวาเลนไทน์เดือนแห่งความรักกันไปนั่นเองนะคะก็ยังเป็นของพวกเรายังเป็นของขวัญได้อยู่
เน่
เออแน่นอนสิ่งสำคัญกับแฟนๆถ้าแบบอยากจะมาเจอเราแสดงว่าต้องดูแลตัวเองอะไรยังไงบ้าง
เออ
ใช่ค่ะก็ตามมาตรการนะคะอยากให้ทุกคนดูแลตัวเองเพื่อที่จะได้แบบไม่โดนกักตัวหมายถึงแบบสมมติตัวเจอปุ๊บเอากักตัวก็อดพลาดอะไรอย่างเงี้ยเอออยากให้ทุกคนแบบ
อืม
ทำตามมาตรการแล้วก็ดูแลตัวเองจนกว่าจะถึง งานใหญ่ของเราวันของเรานั่นเองนะคะ
ก็
พวกเราก็จะดูแลตัวเอง
ไปไหนมาไหนก็ใช่ใส่แมสล้างมือบ่อย
ใช่ตอนนี้ก็เดี๋ยวไปกระตุ้นนี่เข็ม3 แล้ว
ๆใช่เข็มสามแล้วก็รอ
นี่กำลังจะเข็ม3
ให้ดูแลสุขภาพกันเนาะ
ใช่นี่เป็นห่วงทุกคนเลยแล้วก็แบบ
ดูแลสุขภาพด้วยใช่
คนที่ไม่ได้มาเจอพวกเราก็ตามค่ะก็ทางออนไลน์ ก็อยากให้ทุกคนดูแลสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงค่ะแล้วก็จะมีอะไรมาอัปเดตให้ทุกคนได้ฟังเรื่อยๆนะคะ
เฮ้ยก่อนไปเนาะแบบทำสักสามท่าให้แบบแฟนๆได้แคปผ่านหน้าจอได้ไหมเอ่ย
โหข้างหลัง
เอาท่าไหนดีจ๊ะ
นั่งตรงนี้ก็ได้ลูก ไปอยู่
ไม่
ยันนี้ไปไหน
mini heart ก่อนไหมเรื่องง่าย
เดี๋ยวพี่ถือไมค์ให้ลูก
mini heart
ๆได้
อ่ะโอเค
ครับ
อ่ะพร้อมนะคะหนึ่งสองสาม act แรกจ้า พร้อมนะคะ act ที่สองค่ะ
ที่สองให้
อูเหรอ นี่เหรอ
<laughs> act ที่สองค่ะโอเคอ่ะไป act สุดท้ายค่ะ act ที่สาม
ถ้าเหมียว ศพ
ซบซบ
ศพพี่มาน้อง
เออซบพี่มาน้อง
มี
โอเคอ่ะสามภาพกับจุกๆฟินๆไปแล้วเนาะอ่ะทุกคนค่ะโบกมือบ๊ายบายแฟนๆหน่อยจ้า
บ๊ายบายขอบคุณค่ะ
บายบายค่ะขอบคุณทูอิน
มา
เจอกันนะคะ
เตอร์ด้วยกัน
บ๊ายบาย
เดี๋ยวไปกินข้าวแล้ว ใช่ไหม เราจะได้กินข้าวแล้วใช่ไหม
โอเค
โอเค
เรียบร้
โอเคอันนี้
ค่ะ
อย